สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์ วันนี้เสนอตอน
นะจะมากันมากไปไหนนะวันนี้มีผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ผมมีประสบการณ์จริง นะ มีคนมาหาผมท่านบอกว่า มีอะไรไม่รู้ตามเข้ามาเขาบอกผมอย่างนี้เขามีจิตสื่อสัมผัสพิเศษส่วนใหญ่คนมาหาผมเนี่ยเขาจะเล่าถึงสื่อสัมผัสพิเศษของเขา นะ ผมเองเนี่ย มีมีหน้าที่คืออะไรรู้ไหมคอยรับฟังและแก้ปัญหาไอ้สื่อสัมผัสพิเศษเหล่านั้น นะ ผมพูดตรงๆเลยผมมาเกิดมาหน้าที่ของผมโดยหลักเลยนะเอาจริงๆเลยนะ ตามเนื้อผ้าเลยเอาจริงๆเลยนะก็คือว่ามีหน้าที่ที่จะ เอ่อตรวจองค์ตรวจเทพแล้วก็บอกสถานะของคนคนนั้นว่าคนนั้นน่ะต้องทำอะไรทำยังไงทำแบบไหนเอาวิชาการก็ดีไปแต่ถ้าไม่เอาวิชาการผมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะเพราะหลายๆคนเนี่ยไม่เอาวิชาการก็มีอยู่เยอะนะปัญหามันเลยเป็นแบบนี้ รายการคนมีองค์ของผมเนี่ย เอาละเดี๋ยวจะบูชาก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาเล่ากันนะว่าองค์เทพมันจะมากันเยอะไปไหนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอม เจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะเทติยามปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะ ตาติยามปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะโอม สุรสวติมาตาปิยังมะมะทุติยามปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะตาติยามปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะโอม รัสมิมาตาปิยังมะมะทุติยามปิรัสมิมาตาปิยังมะมะ
ทุติยัมปิรัสมิมาตาปิยัง ต
ตาติยามปิรัสมิมาตาปิยังมะมะ
ติยัมปิรัสมิมาตาปิยังมะมะ
โอม นะกราบนะครับนะองค์พระตรีศักตินะ มหาเทวีทั้งสามโลกสามจักรวาลนะครับนะเราก็มาคุยกันถึงสามองค์นี้ว่า เออพระแม่ทั้งสามเนี่ย คือผมจะเล่าให้ฟังวันนี้มีคนมาหาผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะให้โฆษณาก่อนติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริหนึ่งห้า
ค่ะ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครู ณ หน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเทพเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆค่ะ
ตามนี้ครับนะ นะ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก นะ คือผมจะเล่าให้ฟังนะว่า ก็มีมาทุกวันแล้วครับนะมาตรวจองค์ตรวจเทพกับผมเนี่ย ทุกคนน่ะที่มาหาผมเนี่ยมันไม่ใช่ความบังเอิญเพียงแต่ว่ามันเกิดจากสัญญาเก่าที่มีองค์เทพและองค์เทพนำพามาคือหลายๆคนที่เจอผมเนี่ยอย่าคิดว่าบังเอิญนะไม่มีบังเอิญ
อืมอืม
ส่วนใหญ่ที่มาหาผมเนี่ยก็เพื่อมารับรู้มาบูชามาทำหน้าที่ถึงผมบางทีถึงผมบอกเรื่องหน้าที่ไปเขาก็ไม่ฟังก็มีอยู่เยอะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะแต่แค่เพียงว่าบางทีเนี่ยผมพูดอะไรแล้วเนี่ยผมพูดไปตามสัจจริงนะคือเรื่องการก่อบารมีมันเป็นเรื่องปัจจตังคือเรื่องของแต่ละคนถึงแม้ว่าคุณมาให้ผมตรวจองค์ได้แต่บางทีความเชื่อทั้งหลายอาจจะยังแบบเขาเรียกศรัทธายังไม่ถึงความรู้สึก ที่จะช่วยคนก็ยังไม่พออันนี้ผมพูดตรงๆนะ บางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขามีร่างพระแม่อุมาอย่างเงี้ยมีร่างอะไรเงี้ยเวลาเขามาถึงเนี่ย เขามีความรู้สึกนะเมื่อกลางวันนี้มาหาผมเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าผมให้เขาจับฤาษีมีฤาษีตามเข้ามาองค์หนึ่งตามมาแน่นอนมันรู้สึกเลยว่ามันมีภาพตามมานะ หลายๆครั้งหลายๆหนเนี่ยผมเนี่ยทำหน้าที่ตรงเนี้ย มันเหมือนกับผ่านมา
ต่อเดี๋ยวค่อย
ก็คือปัญหามันก็คือว่าปัญหามันก็คือว่าความรู้สึกของผมเนี่ย มันมีคนเนี่ยแบบเข้ามาหาผมเนี่ยคือเขาเข้ามาเนี่ยมาตรวจนะวันนี้เขาเข้ามาตรวจองค์ตรวจเทพกับผมผมก็รู้สึกว่าเอ้ยการตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยมันมีความสำคัญแล้วผมต้องมาคอยบอกหน้าที่ อันนี้ผมพูดตรงๆนะ คือเขาบอกว่าเขามีเทพเยอะแยะไปหมดเลยผมวันนี้ผมก็นั่งฟังนะ เวลาฟังเนี่ยเรื่องเทพเนี่ยเราต้องทำใจให้เป็นกลางและเป็นสมาธิมันเป็นเรื่องอจินไตยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกความรู้สึกแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันถามว่าไม่เหมือนกันเพราะอะไรบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อบางคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจแต่ผมบอกอย่างเดียวว่าผมฟังด้วยความเข้าใจเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าถ้ามันไม่ถ้าเทพไม่มีตัวตนผมก็คงไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้ผมพูดตรงๆนะ แต่การที่ผมมาอยู่ตรงนี้หมายถึงว่าผมมีหน้าที่ที่จะรับรู้แก้ไขและคอยที่จะส่งเสริมเขาให้หลุดหลุดพ้นจากปัญหาเรื่ององค์เทพเพราะว่าบางทีเขารู้สึกสับสนตัวเองบางทีเขารู้สึกว่าคิดอะไรทำไมคิดต้องคิดแบบนี้ทำไมต้องคิดอย่างนั้นทำไมเขาต้องเป็นอย่างนี้และบางคนเนี่ยเขาก็มาถึงเขาก็มาเล่าพินิหารอะไรให้ผมฟังเยอะแยะ นะ ผมก็มีหน้าที่นะมีหน้าที่ก็คือคอยตรวจเมื่อตรวจเสร็จแล้วผมก็เลยมีหน้าที่ที่จะปลอบประโลมนะเหล่าร่างทรงเหล่านั้นบอกว่า ไปดูดวงสิลูกนะไปช่วยคนสินะเมื่อสร้างบารมีแล้วลูกจะได้ดีเองนะเพราะว่าพ่อเนี่ยนะคือผมเนี่ยแบบแทนตัวเองนะเพราะว่าเวลาผมลงอะไรเงี้ยคือ ทุกคนนะที่อยู่ในเหตุการณ์ของการลงของผมเนี่ยจะชอบพูดประจำว่า เออเขาบอกว่าเขามีเยอะมีเยอะมากจริงๆเขาเหนื่อยเขารู้สึกเหนื่อยมากๆวันนี้นะในความรู้สึกของผมผมก็เลยคิดว่าการที่มีเยอะมัน มันก็คงหนักจริงๆนะอย่างวันนี้เขาไปถึงเขาก็เขาก็คุยกับผมว่าอืมเขาเหนื่อยเขาต้องออกไปตามหาเทวรูปก่อนผมไม่ต้องไปนะไม่ต้องไปทางเรามีอยู่แล้วทางอาจารย์โอมีบริการให้บูให้บูชาเทวรูปอยู่แล้วใช่ไหม นะใช่ไหม
เขาไปหาเทวรูปเขาบอกงี้เหรอ
เออใช่เขาบอกเพราะว่ามีอาจารย์ในหลายคนนะบอกเขาให้ให้ไปหาเทวรูปมาบูชา เสร็จแล้วผมบอกไม่เป็นไรเรามีเทวรูปอยู่แล้วเดี๋ยวอาจารย์ให้บูชานะแล้วบอกว่ามีเทวรูปอะไรมั่งล่ะบอกงี้ให้เลือกเอาเลยก็อาจารย์ก็ให้เลือกให้เลือกให้เลือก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 เสร็จแล้วเขาบูชาเสร็จเขาบอกว่าเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งสองสาม สี่ ห้า ห้าองค์วันนี้วันนี้ห้าองค์
อืม
บางทีในความรู้สึกของผมเนี่ยคือจะเยอะไปไหนผมก็ไม่ว่านะ
ไม่แต่เขาก็เขาชอบอ่ะ
เออเออเออ
เนาะ
คือบาง
คนมันชอบ
บางทีเนี่ยมันมีจิตสัมผัสพอเวลาผมแบบจับนะเทวรูปบางเทวรูปเนี่ยรอคนนะรอคนมานานแสนนาน รอมาเป็นปีๆก็มีนะเทวรูปที่อยู่ในสำนักผมเนี่ยเสร็จแล้วพอเขาจับเนี่ยเขาจะมีอาการแบบออกมาเลยจะแบบจะร้องไห้จะแบบหัวเราะมั่งฮืออ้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 ออะไรเงี้ยคือมันมีเป็นมันเป็นอาการของเขาก็คือว่าคนที่จะมามาถึงสำนักผมส่วนใหญ่อะคนที่จะมาบูชาวัตถุมงคลในสำนักผมเนี่ยคือ เขาจะต้องมีบุญสัมพันธ์กับองค์เทพที่อยู่ในสำนักผมเพราะว่าองค์เทพที่อยู่ในสำนักผมเนี่ย มีก็
รอเจ้าของใช่ไหม
มีหลายรายการเออใช่แกรอเจ้าของคือผมจะสวดทุกวันสวดบูชาท่านทุกวันสวดบูชาท่านทุกวันสวดบูชาท่านทุกวันถามว่าสวดบูชาแล้วเป็นยังไงคือความขลังความศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องพูดถึงคือพอจับเนี่ยอาการออกแน่นอน
อืม
ผมบอกได้เลยคือเพราะว่าผมเนี่ยทำการอาราธนาบารมีทุกทุกวันนะเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
บางคนไม่ได้ออกอาการแค่องค์เดียวบางคนออกอาการสองสามองค์คือออกอาการแรกเป็นปู่เจ้าสมิงพรายนะบางคนเนี่ยออกอาการเป็นอะไรรู้ไหมบางคนออกอาการเป็นเทพนะครุเทพเป็นแบบสายแบบไอ้นี่แบบ องค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีก็มีพูดภาษาเทพก็มีที่มาหาผมส่วนใหญ่ถามว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าเยอะไหมบางหนึ่ง
อ๋อวันนี้วันนี้คนนั้นเขาไอ้นี่พออาจารย์ท็อปบอกไปว่าเขามีอะไรเขาร้องไห้เลย
ใช่
ร้องไห้ฮือออกมาเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นอะไรรู้ไหมมันเป็นสัญญาเก่าที่มนุษย์กับเทพต้องกลับมาอยู่รวมกัน อืมมนุษย์อะไม่ค่อยเข้าใจมนุษย์เข้าใจแค่เพียงว่าเฮ้ยฉันมองไม่เห็นเว้ยมันไม่น่ามีจริงคือเรื่องอจินไตยหรือของที่ว่ามองไม่เห็นเนี่ย มันไม่ใช่ไม่มีมันมีแต่ว่าเราต้องเอาใจเข้าไปสัมผัสเราอย่าเอาอย่าเอาไอ้นี่อย่าเอาอะไรอย่าเอาอคติความเป็นคนน่ะที่แบบว่ามองสายตาเนื้อภายนอกเข้าไปมอง จงมองด้วยความรู้สึกนะคือถามว่าเทพเนี่ยไม่ได้มีแค่องค์เดียวนะที่จะอยู่กับเราเนี่ยเทพมีอยู่หลายองค์แต่เราจะมีประธานของเทพอยู่แค่เพียงองค์เดียวอย่างคนที่มาเนี่ยเขาก็ถือขันพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีนะแต่ว่าพอเวลาพูดพูดถึงปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยอาการแกก็จะเป็นยังไงนะร้องเออใช่คือผมผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาเยอะแล้วผมเข้าใจนะว่าบางทีเรื่องราวเหล่านี้ไม่อาจพูดกับใครได้หรือคุยกับใครได้
ร้องไห้ อ๋อเขารับ รับขันพระแม่อุมามาเหรอ
ใช่ครับขันพระแม่อุมา ผมจะบอกอย่างหนึ่งบางทีมันมันลำบากใจที่จะพูดนะเรื่องพระแม่อุมาเทวีเนี่ย
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะหลายๆคนเนี่ยไม่ไม่เชื่อแล้วบางคนไม่อยากทำบางคนก็ไม่อยากรับถามว่าเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นพอเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเสร็จเนี่ยบางทีเรื่องเทพเนี่ยบางคนคิดว่าอยู่ไกลตัวเราจริงๆไม่ได้อยู่ไกลตัวอยู่ใกล้ตัวพวกเราเนี่ยแหละนะ
เพียงแต่มันอยู่คนคนละมิติแล้วเราก็ไม่ได้เห็นเขาเป็นกายเป็นเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่ผมอ่ะจะมีลิงก์เขาเรียกลิงก์พิเศษมันมีลิงก์ของผมก็คือว่ามันเหมือนกับว่าด้วยว่าด้วยการผมสวดมนต์ฝึกสมาธิภาวนามาตลอดเนี่ยมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่า
ค่ะ
สามารถเห็นได้สื่อได้เข้าใจได้คือมันมันคือมันเป็นบารมีเก่าที่สั่งสมนะ
ค่ะ
การที่เราสั่งสมอะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้มีมีสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้อ่ะพูดตรงๆนะคนทรงเนี่ย คนบอกถ้าคนบอกว่าคนทรงไม่มีในโลกผมไม่เชื่อเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมอ่ะเป็นคนทรงและคนทรงเนี่ยมันเป็นยังไงผมบอกได้เลยว่าความรู้สึกของคนทรงก็คือว่า ต้องมาคอยรับฟังปัญหาของคนทรงด้วยกันที่มีปัญหาก็คือหนึ่งไม่รู้จะเดินยังไงสองไม่รู้จะทำยังไงสามไม่รู้จะเข้าใจยังไงสี่
เดินยังไงคืออะไรคะอาจารย์น้อง
เดินในที่นี้คือหนึ่งจะไปเริ่มตรงไหนเริ่มที่วิชาการไพ่ยิปซีก็ไม่สนใจกันอ่ะพูดตรงๆนะบางคนเนี่ยมาถึงเนี่ยมาหาผมเนี่ยมาหาแต่เทวรูปมาขอบูชาเทวรูปแต่ว่าผมบอกว่าเออถ้าอยากจะช่วยคนอยากจะพัฒนาตัวก็ต้องไปเรียนโหราศาสตร์นะหรือว่าเอาตำราไพ่ยิปซีเนี่ยไปฝึกฝนอันนี้ผมพูดตามหลักความจริง
บางคนยื่นหนังสือยื่นไพ่ให้เขาก็รับ
แต่ อืม
บางคนเขาก็เอาคืนให้
ใช่ผมส่วนใหญ่คนที่เอาคืนให้นี่เขาติดฤทธิ์ติดอิทธิฤทธิ์ติดอิทธิฤทธิ์หมายถึงว่าเขาชอบอะไรที่มันเป็นแบบอิทธิฤทธิ์ อิทธิเดชนะ ท่านอาจารย์โอ้เนี่ยเห็นเห็นเห็นบ่อยหลายสิ่งหลายอย่างในโลกเนี้ย
ค่ะ
ผมบอกได้เลยว่าการที่ผมมาทำรายการอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ความบังเอิญแต่แค่เพียงว่าถูกส่งมาเพื่องานแบบนี้
อืม
ท่านอย่างท่านอาจารย์โอ้ก็ถูกส่งมาเพื่อทำแบบนี้ท่านอาจารย์โอ้จะแสดงพลังให้ดู
อะไรพูดอะไรเรื่องอะไรว่าจะทำ
อ้าวแสดงพลังอะพลังจิตสื่อสัมผัสพิเศษไง
ไม่ม
ก็
ี
ไม่มีได้ไงอาจารย์โอ้ระดับอาจารย์โอ้ผู้ลงนะหน้าทองนะ
อาจารย์โอเป็น ผู้ที่เป็นคนธรรมดาทั่วไปนะ
นี่ นะพระแม่อย่างคนเนี่ยมาถามผมว่าอาจารย์นะเข้ามาถามผมใน
อาจารย์ทอมนี่ไม่ธรรมดานะคะ
ในข้อความว่าอะไรรู้ไหมอาจารย์
อืมอ่า
ช่วงนี้การเงินหนูไม่ดีควรจะทำยังไงดี
อืมอืม
ผมขอแนะนำพระแม่รัศมีแห่งสำนักอาจารย์โอผู้เป็นประธาน
ค่ะ ค่ะ
ท่านอาจารย์โอเนี่ย ท่านเปิดให้บูชาพระแม่รัศมี เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพระแม่รัศมีเนี่ยท่าน เกี่ยวกับด้านการเงินโดยตรงแล้วค้าขายเนี่ยเจริญเจริญรุ่งเรืองใครที่อยากรวยใครที่แบบว่าอยากจะมีวาสนาดีๆอยากจะแบบว่าเออมีหน้าที่การงานดีนะค้าขายเนี่ยเจรจาต่อรองเอออืมอาจารย์โอพูดเลย
การเงินดี การเงินดีมีคนอุปถัมภ์ การเงินดีค้าขายร่ำรวย
อืม
การเงินดีโชคลาภเงินทองเสี่ยงโชคก็ได้
ใช่ ผมผมเลยเล่าให้ฟังนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า
นะ
เออพระแม่รัศมีเนี่ยท่านบอกผมว่าไงรู้ไหมท่านบอกผมนะ
ว่าว่า
ว่าใครก็ตามที่บูชาของในสำนักเราหรือมันเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะนะ
อืม
คือจะได้รับนะครับพรเทวสิทธิ์ในการที่จะ เอ่อเหมือนกับว่าด้านลาภด้านผลเพราะว่าการที่ผมสวดพระคาถาทุกวันเนี่ย บูชาทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยทำให้พลังงานที่อยู่ในที่นี้ทั้งหมดอ่ะมีมีเขาเรียกว่ามีพลังงานวิ่ง เมื่อมีพลังงานวิ่งเนี่ยเออเวลาเราจุดธูปหรือสื่ออะไรก็ตามเนี่ยจะทำอะไรก็สำเร็จหมดทุกประการ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างผมจะเล่าให้ฟังว่าบางคนเนี่ยเขามาถึงอ่ะ เขาก็มายกหุ่นในสำนักผมไปประมาณสี่ห้าหุ่น บางคนเขาก็สั่งเรื่อยๆสั่งเดือนละรอบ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 อันนี้เรื่องจริงนะ
อืม
คือ เราเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ได้แบบว่ามานั่งดูดวงหรือมาตรวจองค์ตรวจเทพอย่างเดียวคือผมทำอาชีพอ่ะผมขายเทวรูปเอาพูดตรงๆเลย
ค่ะ
อาชีพก็คืออาชีพขายเทวรูปนะขายเทวรูปมั่งดูดวงมั่งผมก็ทำผมจับถ่ายไปเรื่อยอ่ะคือรับจ้างไป
เอาตรงๆเอาตรงๆเมื่อก่อนก็ดูดวงเป็นหลัก
เออ
หลังๆเริ่มแบบ
คนมาถาม
คนมาถามเรื่องตัวองค์ตัวเทพตลอดเลย
ใช่คืออืม
แล้วก็ มีงานเสริมก็คือเอ่อจำหน่ายเครื่องรางของขลังเทวรูปด้วยจริงๆอ่ะจำหน่ายเครื่องรางของขลังมาก่อน
เทวรูป เออ อืม
พวกแบบ
เหรียญอะไรเงี้ยเออ
อิน อินมหาเสน่ห์อาเหรียญพระอาหลวงพ่อฤาษีลิงดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม เออเออเออ
อ่าอินมหาเสน่ห์ใช่ไหมอ่าแล้วก็พวกทองเหลืองเล็กๆอ่ะ
เออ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 
อย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ไอ้ดังกุมารทองอย่างเงี้ยเห็นไหม
อืมอืม
กุมารทองเล็กๆปู่เจ้าสมิงพรายเล็กๆอย่างนี้นะคะเป็นโลหะทองเหลืองอย่างเงี้ยแล้วเอาไปเลี่ยมห้อยคอได้อย่างเงี้ยค่ะลองพกติดตัวพกติดตัวได้นำโชค
อืมอืม อืม อืม อืมอืมอืม
ไอ้ขายแบบนี้มาก่อนแล้วก็อย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะ
อืม พระพรหมอย่างเงี้ยเออนะเราเราเปิดให้บูชามาก่อนอย่างนั้นอ่ะเสร็จแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะ
นี่ จริงๆหุ่นแบบเนี้ยบูชาเองหมายหมายถึงว่าอาจารย์อาจารย์ได้มาอาจารย์ได้มาไม่ไม่เคยได้ต้องซื้อเลยนะแบบเนี้ย
เออ อืมอืมอืม
สุดท้ายกลายมาเป็นว่าต้องต้องเอามาขาย
มาจำหน่ายมาจำหน่ายตอนหลัง
มา เขาเรียกอะไรเหมือนแบบว่าไปซื้อมาใหม่นะไม่ใช่เอาอันนี้ขายนะ
เออ
เออ
คือคนเนี่ย
เนี่ยใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะแบบซีลพลาสติกอย่างเงี้ยแล้วขาย
คือ ทุกคนที่เข้ามาในสำนักเราเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าอะไรรู้ไหมอาจารย์ทำไมของของอาจารย์มันเหมือนมีชีวิต ทุกคนจะพูดอย่างนี้พอทุกคนจับเนี่ยจะมีอาการออกมาทันที ผมก็เลยอ่ะ ว่าแล้วเอาเอา
อะไร
ก็คือเอาก็เอาสั่งในเมื่ออยากจะได้อะไรก็สั่งสั่งทิ้งไว้แล้วกัน <laughs> แต่เดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปอาจารย์ก็จะไปเสกให้ว่าจบแค่นั้นแหละก็เป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็คือว่าก็เลยมาขายเทวรูปทั้งที่ตัวเองก็แบบไม่ได้อยากยุ่งกับเทวรูปเลยเอาพูดตรงๆนะ บางทีล็อกเก็ตอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ไม่ค่อยอยากยุ่งอยู่ดีๆมันก็ไปของมันเลย
ไม่ลูกศิษย์ถามถึง
เออ
ลูกศิษย์ถามถึงว่ามีให้บูชาไหม
อืม
ไอ้เราจะไม่มีให้บูชาเดี๋ยวมันก็จะไม่ครบเครื่อง
ใช่ก็บอกว่าเออนะอ่ะมีของเยอะ
เราเลยต้องต้องหามาไว้นะคะ
เออเขาเขาก็มาถามเราพอถามเราก็บอกเอาถามถามทิ้งไว้เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อ่ะไม่ต้องห่วงหรอกอาจารย์ไปสั่งมาให้นะไปโรงงานเลยนะ <laughs> นั่งรถไปโรงงานอาจารย์ต้องไปดูเองถึงหน้าโรงงานเลยนะเออเดินไปเดินมาอาจารย์ไปยืนมองนะเออเอาเอาว่าเอาเอาเท่าไหร่เอากี่ล็อตอาจารย์จะซื้อเป็นล็อตล็อตอาจารย์จะแบบเอามาปลุกเสกเป็นล็อตล็อตล็อตไปเพราะว่า มันเป็นเสียงเรียกร้องเรื่องพระแม่ลักษมีเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันพังมันพังยับจริงๆแล้วเขาเหมือนกับ อยากจะได้ของดีๆนี่มีหลายๆคนนะบอกว่าเนี่ยหนูจะได้บ้านไหมพอจะได้บ้านแล้วเดี๋ยวหนูบูชาทันที
พึ่งสายมูนิดนึงนะคะ
สายมูนะนะสายมูคืออาจารย์เนี่ย
สายมู
กลายกลายมาเป็นว่าตอนหลังอะ
มูหมูทอดหมูกรอบหมูเห็ดแดง
เออ
หมูหมูสามชั้นนะ
กลาย เออ
ไม่ใช่
เออ
สายมูเตลู
คือเนี่ยตอนหลังก็เลยกลายเป็นไอ้นี่กลายเป็นจำหน่ายเทวรูปไปเลยเพราะว่า
อืม
ทั้งๆที่ว่าตอนแรกๆอ่ะเรามาในแนวนี้ก็คือเรามาทำรายการเฉยๆแต่ไม่ได้คิดจะจะทำขายขายเทวรูปเลยแต่ไปไปมามันมีคนมาถามผมเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็เลยแบบตอนปลุกเสกอะไรเงี้ยผมจะปลุกเสกทุกเย็นนะพอปลุกเสกมีเวลาผมจะไปนั่งปลุกเสกของผมประจำอ่ะคือไปเชิญญาณบารมีขององค์ข้างบนลงมา เออหลายครั้งที่ผมทำหน้าที่ตรงเนี้ย ไอ้หนู ตอนนั้นผมจำได้ในวัยเด็ก แล้วเทพจะเลี้ยงดูเอง
อืม
อืม ก็ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าอยู่ดีๆคนก็มีเสียงเรียกร้องพระแม่ลักษมีเอ่ยพระแม่ศรีมหาอุมาเอ่ยพระแม่สุรสวดีเอ่ยด้านด้านปัญญาแบบใครจะบูชาเรื่องการเรียนก็ต้องบูชาแม่สุรสวดีพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีนี่ก็คือแบบออกแนวแบบอำนาจก็คือว่าเหมือนกับว่าส่งเสริมเรื่องอำนาจขึ้นไปนะอันนี้พูดตรงๆแล้วเนี่ยทำไมผมถึงมาทำตอนนี้ว่าทำไมคนหนึ่งคนมีหลายองค์บางคนเนี่ยเขาชอบจริงๆเขาชอบเยอะๆแบบมีหลายๆองค์ผมเลยบอกว่างั้นมาเลือกเลยเลือกเอาไปพูดตรงๆเลือกเอาไปเลยนะ
อืม อืม
บางทีปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยในในภาคกลางกับภาคเหนือตีความไม่เหมือนกันนะ ปู่เจ้าสมิงพรายภาคกลางเนี่ย เป็นหน้าฤาษีบางทีเป็นหน้าเสือ บางทีเนี่ยถ้าปู่เจ้าสมิงพรายในสายภาคเหนือเนี่ยจะเป็นนุ่งขาวห่มขาวอันนี้เรื่องจริง
อืม
ก็คือผมเจอมาบ่อย ก็เพราะฉะนั้นการตีความของปู่เจ้าสมิงพรายแต่ละคนจะไม่เหมือนกันใช่ไหม
ปู่เจ้าสมิงพรายที่ออกไปวันนี้นะคะหน้าเป็นเสือ
เออ
แล้วก็นุ่งเสือ
เออ
นุ่งลายเสือ
อืม
เป็นคนเป็นรูปร่างเป็นคนแต่หัวเป็นเสือ
อืม
ได้ไปแล้วออกไปแล้วค่ะตอนวันนี้นะ
ใช่ก็อยู่กับเรามานานนานก็แล้วแต่ใครบอกว่าใครบอกว่า
รอเจ้าของเลย
คือเรื่องความรักอะนะ ถ้าเรื่องความรักเนี่ยถ้าคนแบบ อะไรอะคนที่แบบว่าชอบชอบสายเนี่ยเขาจะบูชาปู่เจ้าสมิงพรายกัน นะ
เสน่ห์
เสน่ห์เมตตา มหานิยมโดยท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานนะ
คนบูชาไปก็เสน่ห์ดีอยู่ค่ะ
คือ อืม
ดูแบบนะ สวยอะไรอย่างนี้
อืมคือหลายๆครั้งเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่า คนบางคนเนี่ยมีเทพเสร็จแล้วใช่ป่ะพอมีองค์หนึ่งตอนแรกเขาบูชาอะไรนะพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีปางขี่เสือ พอนานๆไปบูชาปางครอบครัวพอนานๆไป เอาพระพิฆเนศมั่งพอนานๆไปก็แบบมันจะไปเยอะๆๆๆๆเอาตอนหลังๆอ่ะมันจะเป็นของมันอย่างนั้นโดยธรรมชาติเลยแหละผมบอกให้
บ้านลูกศิษย์ใช่ไหม
อืม
ลูกศิษย์เราแต่ละคนเอ๊ะ
คือเขาจะมาสั่งเราทีหลังหมด
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเอาวันเอาวันนี้เอาอันนี้ไปองค์นี้ไป
เออ เอาอันนี้ไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันหน้าเอาองค์นี้ไปองค์นั้นองค์นี้องค์นั้น
อืม บอกแล้วแต่ความชอบเออชอบ
ชอบชอบก็เลยเอาไป
ใช่หรือบางคนเนี่ยเขาก็สั่งเราทิ้งไว้บอกว่าไม่เป็นไรสั่งอาจารย์ไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวอาจารย์หาให้แล้วเดี๋ยวว่ากันเขาบอกรูปลักษณะมาก่อนอะไรเงี้ยคือเนี่ย
ค่ะอย่างบางคน limit เขาหาได้เดือนละแค่
ไม่เท่าไหร่
สามารถซื้อได้องค์เดียว
เอออย่างเงี้ย
ต่อเดือน
เรา เรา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 ก็ ทำให้นะพูดตรงๆนะ
ค่ะก็รอก็รอเจ้าของทุกคน
นะคือหลายๆอืม
เก็บเก็บไว้ให้ถ้าเกิดบอกว่าจะเอาอะไรอย่างนี้
คือถามว่ามีเทพหลายองค์ไหมบางคนเนี่ย บางคนเนี่ยเวลาขึ้นเนี่ยขึ้นพระแม่ลักษมีลงเป็นปู่ฤาษีนารอดก็มีที่ผมเจอมานะ
อาการมีองค์เทพหลายองค์จนรู้สึกว่า
จะเยอะไปไหน
จะมากันมากไปไหน
เออจะมากันมากไปไหนในที่นี้ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมามากเพราะอะไรเพราะว่าปัญหาก็คือ คนคนนั้นมาหาผมเสร็จ ผมก็ถามว่าคุณรับขันมาแล้วใช่ไหมบอกรับมาแล้ว แล้วมันมีอาการยังไงบอกว่ามันมีอะไรตามหนูมาด้วยคะ วันนี้ผมก็เลยให้เขาจับพอเขาจับเสร็จแล้วเขาได้สัมผัส ถึงพลังเบื้องลึกที่เกิดขึ้นท่านอาจารย์โอเห็นพลังเบื้องลึกนั้นแล้ว พลังเบื้องลึกนั้นไม่ใช่พลังธรรมดานะครับมีพลังที่ซ้อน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 อยู่หลายองค์
ค่ะ
การที่มีเทพอยู่หลายองค์ในตัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ว่า คือการเกิดตายของเราเนี่ยมันนับอสงไขยกำไรแสนกัปคือไม่รู้จำนวนพอไม่รู้จำนวนเนี่ยการสร้างบารมีกับองค์เทพหรือการที่เกิดเคยเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเกิดเป็นญาติพี่น้องเกิดเป็นตระกูลต้นตระกูลลูกเหลนโหลนมันก็เลยเกิดขึ้น นะก็อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกมาเล่าให้ผมฟังนะหรือมามาให้ผมดูเนี่ยแล้วถามหา วัตถุมงคลกับผมก็คงไม่แปลกอะไรเพราะว่าเออ
เออแต่แปลกที่ว่ามันเยอะไปไหน
นะเยอะไปไหนเยอะไปไหนผมก็ไม่ว่าอะไรนะเพราะว่าผมว่าดีนะเยอะเยอะไปไหนในที่นี้คือคุณมาสำนักผมคุณเอากลับไปให้ครบๆนะ <laughs> เมื่อเมื่อคุณเอากลับไปให้ครบๆแล้วคุณจะโล่งนะคุณจะสบาย เพราะว่าการที่คุณโล่งและสบายเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขผมก็พูดขึ้นมาคำนึง ว่าบางทีเนี่ยคนเราเนี่ยเรื่องความศักดิ์สิทธิ์เรื่องความขลังเนี่ย มันบอกใครไม่ได้เมื่อบอกใครไม่ได้แล้วมันมีทางเดียว ผมจะต้องรับฟังเมื่อรับฟังเสร็จแล้วเนี่ย คือคนนอกอ่ะเขาจะมองเข้ามาคือมองอะไรรู้ไหมมองคนมีองค์บ้าหรือเปล่าเยอะขนาดนั้นน่ะอันนี้พูดจริงๆนะคือเขามองอย่างนั้นแต่สำหรับตัวผมผมมองแบบธรรมชาติ มันไม่แปลกหรอกนะ เดี๋ยวผมจัดให้ นะคุณจะเอาอะไรคุณก็บอกผมไว้นะเดี๋ยวผมเสกให้เมื่อคุณคุณพร้อมคุณถึงเวลาคุณก็มามาเอาได้เลยนะหรือคุณอยากจะรับขันครูผมก็รับผมก็ส่งให้ได้ คือทำได้หมดแหละผมอะคือแต่ผมอะมีมีความรู้สึกว่า อยากจะอยากจะช่วยพวกร่างทรงจริงๆที่แบบว่าเขา เขาไม่มีทางเดินจริงแต่ว่าบางทีเนี่ยถึงเราจะช่วยมันก็ตันตันเพราะอะไรเพราะเขาไม่เอาวิชาการ นะ
ยื่นเทวรูปเอา
คือ อืม
ยื่นหนังสือตำราไพ่ไม่เอา
ไม่เอาส่วนใหญ่ผมเจอไง
อืม
ผมก็เลยต้องทำใจไงว่าคนเราเนี่ยเกิดมาไม่เหมือนกันจริงๆเอาละนะสำหรับราย
จะจะบอกก่อนว่าอันนี้พูดได้ไหมอาจารย์ท็อป
ได้
ว่าที่บอกว่าเอาไปเนี่ยค่ะเทวรูปต่างๆเนี่ย เอาไปแล้วไปจุดธูปนะบอกกล่าวท่านได้หมดทุกอย่างอ่ะ
อืม
มีเรื่องอัดอั้นตันใจอะไรอ่ะ บอกท่านเลยค่ะขอท่านเลยอยากได้อะไรอยากให้สมหวังเรื่องอะไรนะคะบางทีนั่งคุยกับเทวรูปเนี่ยบางคนแบบไม่เข้าใจนะเอ๊ะไอ้นี่เพี้ยนแบบคุยกับเทวรูป แต่ไม่ใช่คือจริงๆแล้วท่านมีชีวิตจิตใจมีดวงจิตจริงๆ
เออ คือการสื่อเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังเคยมีคนคนหนึ่งเนี่ยเป็นหนี้เยอะๆอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มานั่งคุยกับเทวรูปพวกเราพวกฤาษีพวกอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายหนี้เขาก็หมดจริงๆตอนหลัง เชื่อมันต้องมาปนกับศรัทธาถ้าไม่มีศรัทธาเป็นหัวหอกแล้วความเชื่อเหล่านั้นจะไม่มีพลังแต่ถ้ามีความศรัทธาแล้วความเชื่อเหล่านั้นจะมีพลังขึ้นมาทันที พลังนี่ก็คืออะไรรู้ไหมเป็นพลังของจักรวาลเป็นพลังของพระองค์ท่านที่สร้างบารมีมาในโลกอย่างพระแม่รัศมีนี่ท่านสร้างลาภมามากมายอ่ะผมมาบอกว่าให้บูชานี่เพราะอะไรเพราะในยุคโควิดอย่างนี้เงินทองหายาก
อืม
มันลำบากจริงๆติดต่อเช่าบูชาได้ที่ท่านอาจารย์โอ้นะ
เรื่องนี้แหละค่ะอาจารย์ท็อปที่จะบอก
อืม
ได้ไหม
ได้
ที่ว่าอาจารย์จะอาจารย์ท็อปอยู่ข้างบนละอาจารย์โอ้ก็นั่งอยู่ข้างล่างหน้าหิ้งเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็แบบอุ้ยทำยังไงดีคือช่วงโควิดนี่งานไม่มีเลยติดกันหลายวัน
อ่า
ก็เลยอะตัดสินใจหันหน้าเข้านี่ข้างข้างหลังนี่ค่ะหันหน้าไปที่หิ้ง
หิ่งหิ่งอ่ะ
แล้วก็นั่งไหว้เลยเอาแบบขอขอขอจริงๆอะแบบว่าขอให้มีงานมีเงินเข้ามาได้ไหม มันจะแย่อยู่แล้วนะคะขอให้ท่านช่วย
อ่าอ่าอ่า
ท่านก็ช่วยจริงๆให้มีมีคนมาเช่าเทวรูปอย่างเงี้ย
อืม เออ
มีคนมาตรวจองค์ตรวจเทพอย่างเงี้ย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยมีคนมาดูดวงนะคะ
เออแล้วถึงจะบอกนะ
ก็ยังเหมือนกับว่าเราไม่ใช่เราบ้านะเราแบบบางทีมันเหมือนบางทีเนี่ย เราอัดอั้นตันใจเราแบบคือ ไอ้เรื่องหาเงินเนี่ยมันเครียดนะถ้ามันไม่มีอ่ะใช่ไหมอาจารย์ท็อปเข้าใจใช่ไหมเออนั่นแหละ มันไม่มีมันอยู่ไม่กี่วันแล้วค่ะเพราะว่าถ้าเงียบปุ๊บอาจารย์โอก็จะขอ ขอขอท่านขอให้มีงานมีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วท่านก็จะ
มี
ประทานงานเงินมาให้เราจริงๆขอให้แบบอ่ะลูกศิษย์ลูกค้าลูกดวงมาอุดหนุนเรา
มีลูกมีหลานมาให้เราจริงๆนะอันนี้พูดตรงตรงตรง
อะไรอย่างนี้นะคะ ท่านก็ให้จริงๆก่อนให้เนี่ยท่านจะมาเป็นสัญญาณก่อน ตาซ้ายเนี่ยจะเขม่นติ๊ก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 เลย
อืมอืม
เนี่ย แล้วสองสามวันมาเนี้ยโหแบบ ได้รถใหญ่เลยอาจารย์ท็อป
อืมอืม
วันนี้ได้เกือบหมื่น
อืม
จริงป่ะ
จริง
เออแบบหายห่วงเลยแบบว่าเราลองขอดูถ้าเรากล้าพูดนะกล้าขอท่านท่านก็กล้าให้ เอาตรงๆอ่ะ
คือสำคัญที่สุดอะ
เราต้องจริงใจ
บางคนเนี่ยเขาพูดกับผมว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เขาศรัทธาอย่างเดียว ศรัทธาอย่างเดียวคือศรัทธาว่าศรัทธาคือแต่ไม่มีรูปปั้นไม่มีอะไรเลยผมก็บอกว่ามันไม่ได้นะมันต้องมีรูปปั้นไว้คุยกับเขานะบอกอย่างนี้เพราะว่าการมีรูปลักษณะเนี่ยเป็นการรูปนามเนี่ยเป็นการสื่อกับท่านโดยตรงเพราะฉะนั้นน่ะจำเป็นต้องมีแบบจะไปนั่งคิดเอาไม่ได้บอกงี้เออนะอืม
ค่ะ
ติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเทพเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆค่ะ
อืมตามนี้นะครับนะเพราะฉะนั้น เราขายวัตถุมงคลเป็นส่วนใหญ่ซะมากกว่าในช่วงหลังๆเนี่ยนะอ่ะนะตามนี้ครับแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับเอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม